ครับผมสวัสดีครับทดลองก่อนส่งนะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นฝาจอนะครับนี่นะครับ ของแท้นะครับตัวท็อปน้ำหนักเบาครับโทรศัพท์ก็เป็นรุ่น iMobile นะครับอันนี้จะทนทานหน่อยนะครับจะไม่ง้องแง้งเหมือนรุ่น iPhone นะครับแล้วก็ใช้งานได้นานนะครับ ตัวนี้นะครับฝาตัวนี้ก็คือปิดไปให้เฉยๆนะครับ เวลาที่เราไม่ใช้เราก็ปิดเอาไว้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งชาร์จบ่อยๆนะครับเหมือนปิดสวิตช์ปิดเปิดฝาครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ วิธีการชาร์จนะครับอันนี้คือที่ชาร์จสังเกตที่ชาร์จให้ดีนะครับยังไม่มีไฟขึ้นนะครับ เราเอาหนวดกุ้งตัวนี้ครับ นี่นะครับ ยัดปึ๊กเข้าไปแค่นี้ครับ นี่นะครับวิธีชาร์จ ไฟขึ้นนะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้ไปเสียบที่สวิตช์ไฟประมาณ2ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เวลาใช้งานก็ 3-5 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับ ทีนี้มาลองของให้ดูครับ ตอนนี้ก็คือ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาครับ นี่นะครับ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับไปที่หมวดทีวีเลยครับ โชว์ช่อง 41 อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ลูกค้าหลายคนที่ส่งเข้ามาในไลน์ว่าเอาไปแล้วมีปัญหาคือเผลอไปกดปุ่มอื่นกดเปลี่ยนช่องอันนี้ต้องมานั่งจูนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีทีมช่างดูแลให้ตลอดนะครับ ถ้ายังไงมีปัญหาติดขัดไงก็ สามารถคุยกันได้นะครับมีวิธีแก้ปัญหาหรือยังไงคุยได้ครับ นี่นะครับ กดครับ นี่นะครับ ชัดนะครับ6 3 เอี่ยว เปิดครับ6 3 เอี่ยวนี่นะครับ กดครับ นี่นะครับให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับ6 2 2นะครับ เปิดครับ6 2 2นี่นะครับ เราจะมีกล้องติดอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ ให้เห็นเลยนะครับ เปิดครับ11นะครับ นี่นะครับสมมติว่าเราปุ๊บ เต็ง11ไปเลยนะครับนี่เวลาเราลินเราก็จะเห็นลูกอะไรตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ คือสามารถ ตอนนี้ผมปิดออกจากตัวนี้ก่อน นี่นะครับจะให้ดูว่าให้ลูกค้าดูเลยว่าหาจุดที่กล้องซ่อนไว้เลยครับ งานจะเนียนมากเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แม่เหล็กไม่ติดนะครับน้ำหนักเบา แม่เหล็กอาจจะมีติดบ้างนะครับเป็นบางจุดแต่เราไม่บอกว่าจุดไหนครับแค่จุดเล็กๆจุดเดียวเองครับ นี่นะครับ โอกาสติดน้อยน้อยมากนะครับ ติดยากครับ นี่นะครับ ให้ดูเหมือนฝาปกติเบาๆครับ ไม่หนักเหมือนพวกตระกูลฝาแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจก็ 098-984-1961 ID Line @JHT8808G เจริญทรัพย์มหาเฮงครับ ก็อันนี้ สั่งถ้าสั่งวันนี้ก่อนบ่าย 2ของจะถึงพรุ่งนี้ทันทีนะครับ ส่งด่วนให้ ถ้าปลายทางก็มาจำให้เราหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ โทรสั่งได้นะครับ 098-984-1961 นะครับ ก็ถ้าเป็นโทรสั่งโทรคุยกับเจ๊ แต่ว่าถ้าเกิดโทร ไลน์มาจะมีทีมช่างดูแลให้นะครับ ช่างลูกช่างจอหรืออะไรเงี้ย เราก็จะผัดกันดูแลให้ตลอดนะครับ ไลน์มาคุยกันได้ครับ ก็ ถ้าสนใจก็ทักมาแล้วกันครับ อันนี้ผมลองให้ลูกค้าดูเฉยนะครับขอบคุณครับ